ไหนพี่ดูดิผมอ่านไว้แล้วมันช้าไปป่าวะเมื่อกี้ ไปแชร์ฮะ นั่นไง แชร์แล้วไงไหนวะ ทำไมไม่ขึ้นจอนี้วะจอมีเดียอะไรไม่รู้นี่ ต้องไปเปิดในไหนเนี่ยแป๊บนึง วิดีโอเดี๋ยว นั่นไง นะ มา <laughs> มิงรั่วเว้ย พี่เปิดปุ่มยังเนี่ย อันนี้ปล่อยให้เลยนะเนี่ย อันนี้ก็รีตัวนี่ไม่ทัน รีตัวไง กูรีตัวแล้วนะรอบเนี้ย ส่วนเนี่ย เฮ้ย มันไม่เซอะพี่ต้องแทงให้เซไว้ย นี่กูรีตัวไม่อ่านไม่ได้อันนี้สวยอันนี้ของจริง นะนะ สวยอันนี้ที่ขวาไม่ติดอ่า เซขวา เซขวาขวาพี่ใช่ปะลองตีเอาสวนมาเลย ขวาน่าจะต้องเป็น เอส ดี ปะลองดู เอส ดี ดิ <laughs>